เมื่อวานห้าธันวาใช่ไหมครับ
ห้าธันวาหกสี่ค่ะ
วันที่ห้าธันวาเนี่ยเป็นวันแรกที่เขาเปิดให้ ผู้ค้าส่งและผู้ค้าปลีกเนี่ยเดินไปซื้อหวย สำหรับงวดถัดไปก็คืองวดวันที่สิบหกธันวาคม
อ๋อ ซื้อก่อนล่วงหน้าก็คือวันที่ห้าแต่จะว่าจะไปออกหวยสิบหกอืมจะได้ขายช่วงนี้อืม
ถูกต้อง หวยงวดวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ยเขาให้ไปรับหวยไปซื้อหวยกันได้ตั้งแต่วันที่ห้าก็คือเมื่อวาน
ห้า โอ้ขายได้แค่สิบวันเองเนาะอืม
ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย นรกแตก
ที่
ตลาดขายส่งหวยที่วังสะพุง
จังหวัดเลยแหล่งเลยแหล่งเลย
ไอ้วังสะพุงเนี่ยมันเป็นตลาดขายส่งหวยที่ใหญ่สุดในภาคอีสานนะทุกจังหวัดในอีสานก็จะไปรับหวยกันที่นั่น
ค่ะ ตลาดวังสะพุงนี่แหละจังหวัดเลยอืม
ปรากฏว่าปรากฏว่า ย้ำนั่นนี่คือตลาดขายส่งนะ
ตลาดขายส่งดูราคาซิตลาดขายส่งยังขนาดนี้
เชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ หวยชุดห้าใบเนี่ยเชื่อไหมครับว่าหวยชุดห้าใบนะ
ค่ะ
ในตลาดขายส่งเนี่ยเขาจับราคาขึ้นถึงใบละหนึ่งร้อยหกสิบบาท
อ้าวไหนบอกแปดสิบไง นี่เท่านึงเลยนะ ปกติแปดสิบบาท
หวยชุดห้าใบ ราคาขายส่งที่วังสะพุงเขาจับราคาขึ้นทะลุใบละหนึ่งร้อยหกสิบบาทคำถาม
ร้อย เดี๋ยวขายส่งร้อยหกสิบใช่ไหมแล้วขายจริงเท่าไหร่
ก็ ผู้ค้ารายย่อยตายเลย
เออขายส่งยังร้อยหกสิบอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่ามีมาเฟีย
อืม
หวยออนไลน์อยู่สามกลุ่ม
สามกลุ่มใหญ่
วิ่งไปช้อนหวยโควต้า ช้อนหวยกล่องหน้าไปรษณีย์และช้อนหวยหน้าศาลากลางในยุทธจักรนี้มันมีอะไรแปลกๆนะ
ไป เออไปโกยอ่ะ
ดังนั้นเราจะไปกันที่คุณจิรศักดิ์น้อยก่ำ
ประธานชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลยมาชี้แจงมาอธิบายสิอะไรอย่างไรคุณจิรศักดิ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับผม
ครับ
ค่ะ
ผมคุณสมหมายกำครับ
ครับคุณจิรศักดิ์ขอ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 ความรู้สักนิดสิครับ
ครับผม
หวยที่เขาเอามาขายกันในตลาดขายส่ง วังสะพุงเนี่ยมันก็มาจากสามทางใช่ไหมครับทางที่หนึ่งเขาเรียกว่าหวยหน้าศาลากลางทางที่สองเขาเรียกว่าหวยกล่องหน้าไปรษณีย์ ทางที่สามเขาเรียกว่าหวยโควต้า สามประเภทนี้มันเป็นอย่างไรขอความรู้สักนี้สิครับ
ค่ะสามที่มา
หวยกล่องหน้าไปรษณีย์หวยหน้าศาลากลางหวยโควต้าเชิญฮะ
ครับจริงๆแล้วคุณดนัยครับหวยได้จะมามันมีแค่สองทางครับผม
สองทาง
อ่าหลักๆมาสองทางคือ
ใช่ครับผม ครับคือก็คือหวยหวยโควต้าเขาเรียกว่าหวยที่ศาลากลางจังหวัดนะฮะในจำนวนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดล้านใบ
สามสิบเอ็ดล้านใบ
สามสิบเอ็ดหมายถึงว่าทั้งระบบทั้งประเทศใช่ไหมฮะ
ทั้งประเทศนะฮะสามสิบเอ็ดล้านใบเขาเรียกว่าอยู่ในระบบ
เอ่อ เป็นหวยโควต้าหน้าศาลากลางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
สามสิบเอ็ดล้านใบทั้งประเทศครับ
ส่วน
อืม
ผมแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าหวยเสรีหรือว่าหวยหน้าไปรษณีย์ครับก็คือหก
หวยเสรีหรือหวยหน้าไปรษณีย์
อืม
ครับผมหกสิบเก้าล้านใบ
หกสิบเก้าล้านใบ
หกสิบเก้าล้านใบ
ครับรวมแล้ว
รวมเป็นร้อยอืม
ร้อยล้านใบครับผม
หนึ่งร้อยล้านใบอืม
คำถามก็คือ เอ่อหวยเสรีมันคืออะไรและทำไมจึงเรียกว่าหวยหน้าไปรษณีย์ฮะ
คือหวยเสรีเนี่ยก็คือเมื่อปีห้าแปดเนี่ยนะครับทางรัฐบาลน่ะในนั้นในขณะนั้นน่ะเปิดให้ผู้ค้าฉลากเนี่ยได้ลง ทะเบียนเพื่อเขาเรียกว่าระบบสั่งซื้อสั่งจอง
อ๋อสั่งซื้อจังจอง
นะครับก็คือหมายความว่า ถ้าอยากจะได้ลอตเตอรี่ไปขายงวดหน้าเนี่ยงวดนี้คุณต้องเอาเงินเข้าธนาคารแล้วก็พอถึงเวลาวันที่วันที่หก รัฐบาลเขาก็จะเปิดให้กดถ้าคุณกดได้ก็หมายความว่าคุณจะได้ลอตเตอรี่แล้วก็จะส่งมาที่ไปรษณีย์ตามที่คุณระบุไว้ในสัญญา
โอเค โอเค
นะฮะนี่คือเราก็เรียกว่าหวยเสรีถ้าคุณไม่กด อ่าไม่สั่งซื้อก็ไม่ได้ ในตรงนี้ฮะ
ไอ้ที่เขาไป รวมๆกันที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของแบงก์กรุงไทยตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมมีทั้งไปรษณีย์เดี๋ยวนี้ก็ทำผ่านอ่าแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยฮะก็สามารถกดได้ทั้งสอง
ไปกดสั่ง
โอเค
ระบบครับ
โอเคหวยเสรีหน้าไปรษณีย์มันก็คือหวยที่เขาให้ผู้ค้าเนี่ยไปจองผ่านแบงก์กรุงไทยถึงเวลาเขาก็ส่งทางไปรษณีย์มาให้
ครับ
ผู้ที่จองซื้อในแต่ละจังหวัดส่งทางไปรษณีย์นะฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อครับครับมันก็มีมาสองทาง แล้วคราวนี้มันเกิดกลไกการผูกขาดอย่างไรสะท้อนผ่านไอ้อีตรงวังสะพุงนะฮะ
ครับ
กว่าจะ ถึงมือคนขายส่งในวังสะพุงปรากฏว่าโหนขึ้นไปซึ่ง
ราคาพุ่งปี๊ดเลย
มากมายมหาศาล มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ คือ
จะไปขายยังไงเนี่ย อืม
คือลอตเตอรี่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ได้โควต้าเนี่ยส่วนมากจะไม่เอาไปขายก็คือลอตเตอรี่ถูกเปลี่ยนมือ
อ๋อ
ครับ
แต่ที่มีข่าวสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็คือหวยเนี่ยนะครับ ผู้ที่เขาจ้องที่จะทำกำไรเนี่ยเขาก็จะไปรับลอตเตอรี่ที่ศาลากลางจังหวัดเพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยจะออกมาก่อนที่หวยเสรีจะออกก็คือจะออกส่งตรงมาทาง ศาลากลางจังหวัดเนี่ยคือวันที่สอง นะครับวันที่สองหรือวันที่สิบเจ็ด
ครับ ครับ
และที่หวยหวยโควต้าเนี่ยมันสามารถจับชุดได้ถึงยี่สิบใบนะครับ
ครับ
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าหวยเสรีหรือว่าหวยโควต้าอ่าที่ไปรษณีย์เนี่ยมันจะ จับชุดได้ยาก ก็คือหมายว่าเอาเลข หวยชุดเนี่ยมันจะจับได้ยากมันก็เลยทำให้ราคาที่ พุ่งขึ้นมาถึงเก้าสิบหกบาท
โอเค
นะครับเพื่อเอาไปจับชุดที่ที่กรุงเทพอ่ะผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะ
โอเค ครับ ครับครับ
อ่าคนคนส่วนมากเขาจะรู้ดีแถวสนามบินน้ำอ่ะ
ครับ ครับครับ
นะฮะแล้วก็วันที่ห้าวันที่หกเนี้ยวันเนี้ยเขาก็จะเอามาขายละเอามาขายที่ตลาดวังสะพุงนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็ไปตลาดที่สนามบินน้ำแล้วก็ที่คอกวัวครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจละเข้าใจละภาพใหญ่ๆเนี่ยก็คือ
อืม
หวยหน้าศาลากลางเป็นหวยที่กองสลากเขาจัดสรรเป็นโควต้าพิเศษให้กับผู้ว่าแต่ละจังหวัดถูกไหมฮะ
อ่าเป็นผู้ว่าเนี่ยเป็นคนดูแลจริงๆแล้วก็ประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นคนที่ได้โควต้าโดยตรงแต่ว่าผู้ว่าเนี่ยเป็นคนบริหารการจัดการ
อืม
ตรงนี้ผู้ว่าเนี่ยจะได้ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ผู้ว่าได้สองเปอร์เซ็นต์
ทางสำนักงาน
ค่ะ
ได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของยอด
สามสิบเอ็ดล้านใช่ไหม
อ่าสมมติว่าจังหวัดเลยเนี่ยมีอยู่ สามแสน ฉบับนะครับ
อืม
โอเค
ก็ต้นทุนที่เจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ก็คูณเข้าไปก็จะได้สองเปอร์เซ็นต์
โอเค โอเค
เอามาบริหารครับผม
โอเค โอเคแต่คราวนี้ในความเป็นจริงนะแต่คราวนี้ในความเป็นจริงใครที่ได้โควต้าศาลากลางนะฮะ เขาก็ไม่ได้ขายเองเขาก็เขาเขาก็ปล่อยต่อถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกปล่อยตัวครับ
มันจึงเปิดช่องให้มีขายใหญ่เนี่ยไปไปกว้านซื้อ โควต้าในส่วนของหน้าศาลากลางถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เช่นเดียวกันคนที่ไปจองผ่านกรุงไทยได้หวยมาทันทีที่ที่หวยเขาส่งมาทางไปรษณีย์พอได้รับปั๊บก็มีคนไปช้อนซื้อต่อถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับอันนี้หวยตัวนี้จะถูกกว่าที่ศาลากลางจังหวัดเพราะว่าศาลากลางจังหวัดเนี่ยมันสามารถรวมชุดได้
มัน
ได้
มันจัดชุด
มากกว่า
มากกว่า
ได้ถึง
ที่
เออ
ยี่สิบ
ไปรษณีย์
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจตรงนี้แต่คราวนี้ที่วังสะพุงงวดนี้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดก็คือไม่ประหลาดนะฮะมันเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้ค้ารายย่อยนี่น้ำน้ำตาตกก็คือ
ราคา
มันมีสามขายใหญ่หวยออนไลน์ไปช้อนซื้อเอาไว้หมดเลยเหรอฮะ
ก็ประมาณนั้นฮะมีทั้งยี่ปั๊วแล้วก็ทางแพลตฟอร์มทางออนไลน์ครับผมไปกวาดไปกวาดซื้อครับผม
มีทั้งยี่ปัวแล้วมีทั้งพวกพวกออนไลน์นะฮะ
ฮะ
เออมีสักกี่กลุ่มฮะมีสักกี่กลุ่มเห็นบอกว่ามันมีสามกลุ่มเลยที่ขายใหญ่จริง
สามกลุ่มใหญ่
ฮะ
สามกลุ่มใหญ่แต่ว่ามันก็จริงๆแล้วมันมันมีย่อยมากกว่านั้นก็มีครับ
แต่ไอ้ที่ใหญ่ๆนะมัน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 มีอยู่สามกลุ่ม
แต่ว่าสามกลุ่มใหญ่ ครับผม
ไอ้สามกลุ่มเนี่ยไอ้สามกลุ่มเนี่ยเป็นยี่ปัวหรือเป็นออนไลน์หรือว่าผสมกันฮะ
ก็เป็น ออนไลน์ก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ก็คือยี่ปั๊วเองนั่นแหละฮะก็คือรวมเรื่องมาแล้ว
อ๋อฮะฮะ
อ๋อเขาก็ไปขายออนไลน์
ก็ขาย
อืมคือยี่ปั๊วนั่นแหละไปขายออนไลน์
อ๋อฮะฮะ
อืม
แต่ว่าเขา
เป็นเป็น เป็นกลุ่ม
เขาจะได้เงินมากกว่าเป็นยี่ปั๊วฮะ
โอเคเป็นกลุ่มในพื้นที่ในท้องถิ่นหรือเป็นกลุ่มที่มาจากกรุงเทพหรือมาจากไหนฮะ
อืม
อ่าส่วนมากกรุงเทพครับผม
มาจากกรุงเทพเลยเหรอครับ
อ๋อเหรอฮะ อย่างกรณีที่จังหวัดเลยนี่ชัดๆที่เห็นเห็นเลยไอ้สามกลุ่มใหญ่เนี่ยนะมันมาจากกรุงเทพเหรอฮะ
ในในในจังหวัดเลยไม่มีฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ให้ผมเดานะ ถูกหรือผิดช่วย confirm ด้วย แสดงว่ามันจะต้องมีมาเฟียหวยอยู่สักคนหนึ่งหรือสักกลุ่มหนึ่ง กระจายเครือข่ายไปทุกจังหวัดเลย ส่งเครือข่ายของตัวเองไปดักโควต้าหวยที่หน้าศาลากลางทุกจังหวัดเลยผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับคือคนที่เป็นเครือข่ายอยู่ระดับต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะได้ส่วนต่าง
โอเค โอเค
แล้วเอาเขาก็จะมาซื้อที่ศาลากลางจังหวัดหรือซื้อที่หน้าไปรษณีย์แล้วก็เอาไปขายต่อให้แพลตฟอร์มต่างๆครับ
โอเค โอเค
อ๋อ มีตัวเขาก็มีตัวแทนเขาแหละ อืม
มาเฟีย ไอ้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 ห้าเสือกองสลากเนี่ยมันโบราณและมันไม่มีแล้วล่ะ
อืม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
มันมีเสือตัวใหม่เป็นเสือเดียวเสือเดียวๆเลยถูกไหม
ครับผม
อยู่ในกรุงเทพใช่ไหม
อยู่ในกรุงเทพครับ
อยู่ในแวดวงการเมืองด้วยหรือเปล่า
เอ๊ะอันนี้ไม่ไม่มั่นใจฮะมันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
อ่าแค่มีน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
โยงกับการเมืองด้วยเหรอฮะ เสือตัวใหม่เพียงหนึ่งเดียวนั่นเกี่ยวโยงกับการเมืองด้วยใช่ไหม
ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องครับ
น่าจะอืม
และเขาก็เชื่อมโยงกับมือไม้ของเขาในแต่ละจังหวัดไปช้อนหวยหน้าไปรษณีย์
หน้าสารกลาง
ช้อนหวยหน้าศาลากลางเอาไว้หมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้คือเป็นกลุ่มทุนใหญ่ครับเพราะว่าเขาได้
อ๋อห้อง
อ๋อ
ใบใบละ
กลุ่มทุนใหญ่
อ๋อ
สี่ห้าบาทเนี่ยผมว่ามหาศาลนะ
โอเคโอเคแล้วทำไงอ่ะคนขายหวย
อืม
คนเดินขายหวย
เจอต้นทุนแบบนี้ทำไงคะ
ทำไงอ่ะคราวเนี้ย
เจอต้นทุนขนาดนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือในชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลยเนี่ยเคยกำหนดการที่จะชุมนุมเมื่อวันที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้านะฮะที่ผ่านมา ของของเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ทีนี้ว่าบังเอิญว่าได้รับการประสานงานจากทางรัฐบาลเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาระยะสั้นและระยะยาวให้กับชมรมผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยทั้งทั่วประเทศนะครับ
อืม ห้า
อ่าพวกเราก็มีมติกันว่าเออในเมื่อถึงเราไปชุมนุมยังไงมันก็เข้ามาสู่โต๊ะเจรจาเหมือนเดิม
ห้า ห้าโอเค โอเคโอเค
อืม
โอเคโอเค
มันก็เลยว่าพวกพวกเราก็เลยว่า อ่าผมก็ได้ไปประชุมกรรมาธิการฝ่ายกฎหมายสคบหลายครั้งนะฮะแต่ว่า
โอเค
ค่ะค่ะ
โอเค
คณะรัฐมนตรี
โอเค โอเค
ก็มีระยะสั้นว่าเออเราทำยังไงเนี่ยลอตเตอรี่จะไม่ให้ถูกเปลี่ยนมือ
อ่า
อืม
อ่า
นะครับก็คือคือทุกบันแพงทุกวันนี้คือลอตเตอรี่เปลี่ยนมือแล้วทีนี้
โอเค
อ่าอย่าลืมนะครับว่าสำนักงานกองฉลากเนี่ยมีกฎหมายน้อยมากมีคือมาตราเดียวเท่านั้นที่สามารถจัดการกับผู้ค้า
โอเค โอเค โอเค
ค้าลอตเตอรี่ได้ก็คือแค่ขายเกินราคาเท่านั้น
โอเค โอเค
อ่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวต้องรอตามเรื่องนี้เรื่องเปลี่ยนมือว่าจะมีมาตรการอะไรที่มันเข้มกว่านี้นะคะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
การละเมียดมือไม่มี
เอาละครับ
ใช่
ได้ค่ะเดี๋ยวจะตามให้ค่ะ
ก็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 ขอเป็นกำลังใจคุณจิรศักดิ์จะจะเกาะติดข่าวนี้ต่อไปขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวช่วยตามให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
คุณจิรศักดิ์น้อยก่ำค่ะประธานชมรมเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลย
ครับสวัสดีครับ ย้ำอีกครั้งนะหวยชุดห้าใบขายส่งมันจับราคาขึ้นทะลุใบละห
ใบละ
นึ่งร้อยหกสิบบาทและขายปลีกมันจะมันจะขึ้นไปเท่าไหร่
ร้อยแปดหรือสองร้อยหรือเปล่าไม่รู้